สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับข่าวน้องลิสอีกหนึ่งตัวจุกๆนะคะ เพราะว่าอันนี้แอดโป้ยเขาไปเจอข่าวนี้มา ก็เลยตามเข้าไปดูนะคะ แล้วก็เจอว่า เฮ้ย อย่างนี้ก็ได้หรอนะคะ เป็นนิตยสารนะ วาไรตี้ อันนี้ก็คือเป็นแบบชื่อดังแล้วก็อยู่มายาวนานนะแอดโป้ย่
ใช
ทุกสิ้นปีเขาก็ต้องมีการจัดอันดับนู่นนี่เหมือนบ้านเราตั้งฉายาดารานะจ๊ะ แต่บ้านเขามีการจัดอันดับเรื่องของเพลงด้วย แล้วไม่รู้มีจัดดีเยี่ยมหรือเปล่านะแอด
อืม
แต่ว่าดันมีจัดเพลงยอดแย่หรือว่า Worst Song of 2024 แล้วก็ list ออกมาด้วย
ใช่ครับก็ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยเอาจริงๆเรื่องดีๆบางทีก็ต้องยอมรับว่าสังคมบางทีก็ไม่ค่อยบริโภคเท่ากับเรื่องที่มันไม่ดีนะครับแต่ว่าการที่ แอดจะพูดว่าเรื่องไม่ดีเนี่ยก็ต้องดูด้วยว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีจริงๆหรือว่าโดนใส่ร้ายให้ไม่ดีนะครับซึ่งงานนี้แอดบอกเลยว่ามันเหมือนกับการใส่ร้ายให้เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะฮะเรามาว่ากันต่อนะครับคือ15เพลงที่เขาจัดอันดับเนี่ยแน่นอนว่าก็จะมีเพลงนั้นเพลงนี้อะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมทีนี้เนี่ยมันมี1เพลงที่ติดโผเข้าไปซึ่งแอดงงงวยมากว่ามันติดเข้าไปได้ยังไงนะครับแอดพูดถึงเพลง New Woman นั่นเองนะครับ New Woman เนี่ยติดโผเข้าไปนะครับโดยเขาบอกว่าเนี่ยเป็นเพลง K-pop ที่แย่ที่สุดในปี 2024 อะไรก็ว่ากันไปแอดก็เลยงงอย่างแรกก่อนว่า New Woman เป็น K-pop ยังไงก่อน New Woman ไม่ใช่ K-pop นะครับซึ่งแอดก็งงมากว่าจะอันดับอย่างนี้ได้ยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังแอดกิฟเมาส์กันต่อเดี๋ยวแอดจะมาสรุปให้ฟังในช่วงท้ายคลิปว่าอะไรเป็นยังไงมุมมองของแอดเป็นยังไงเอางี้ละกันนะฮะ
ใช่ค่ะ อย่างที่แอดโป้ยพูดคร่าวๆไปเลยนะว่าเรื่องของเรื่องก็คืออยู่ๆมีเพลง New Woman เข้าไปในนั้นนะคะ ทั้งที่อันเนี้ยเขาเรียกว่าเห็นต่างจากนักวิจารณ์อีกหลายคนก่อนหน้ามากเลย ในตอนที่น้องปล่อยออกมาเขาก็บอกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะคะ แล้วก็เรียกได้ว่า MV เนี่ยถึงขั้นเข้าชิงรางวัลกันเลยนะคะ ในความอาร์ตความอะไรเนาะ ส่วนการร้องน้องลิสก็ทำได้ดีมากๆด้วยนะคะ แล้วก็เก๋มากๆเลย เรียกได้ว่าสำหรับแอดเนี่ยเพลงนี้เนี่ย ราวกับน้องตัดริบบิ้นเข้าสู่วงการอินเตอร์อย่างแท้จริงเลยนะ เพราะว่าอย่างลาลิสาเนี่ยเรายังเห็นภาพความเป็นไทยบางอย่างเนาะ แต่คือจริงๆเพลงนั้นก็อินเตอร์แล้วแหละ แต่ว่าด้วยความที่เราเห็นแบบชุดไทยเห็นนู่นเห็นนี่เนาะ เราก็ยังแบบยังสัมผัสถึงความเป็นไทย แต่พอเปิดตัว New Woman ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนโลกอีกใบหนึ่งเลยเนาะ ในมุมมองของคนไทยด้วยนะ แต่สำหรับอินเตอร์เนี่ยเขาก็น่าจะชื่นชอบอยู่แล้วประมาณนี้นะคะ แต่นิตยสารวาไรตี้ซึ่งตอนนี้มีเป็นออนไลน์ด้วยเนาะ เขากลับพูดว่านี่เป็นหนึ่งในเพลงยอดแย่นะคะ เขาบอกว่าจากการจับคู่แบบนี้เนี่ยตามทฤษฎีเนี่ยมันดูดีนะ แต่ทางปฏิบัติเนี่ยมันไปไม่รอดนะคะ เขาพูดถึงขั้นนี้เลย ซึ่งถามว่า เขาวัดยังไงเรื่องของเคมีตรงกันไม่ตรงกันนะคะ ซึ่งก็ต้องดูว่าในส่วนของการวิจารณ์เนี่ยมองในมุมไหน เพราะเพลงนี้จริงๆเนี่ยนอกจากจะเจาะตลาดอินเตอร์แล้วเนี่ยเขาตีไปที่ลาตินเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าอย่างที่รู้ว่าโรซาเลียเนี่ยเขาดังมากในฝั่งนู้นเนาะ แล้วกระแสตอบรับน้องนะคะ แล้วก็สื่อลาตินอเมริกาเนี่ยก็คือแบบพูดถึงเพลงนี้และก็กระแสในช่วงนี้ของน้องลิสมากๆเลยนะ Apple นะ
ใช่
กวาดอยู่แล้วนะตลาดทางนู้นนะ ก็เลยคิดว่าอันเนี้ยไปขัดใจเขาตรงไหนยังไงนะคะ
ถ้าพูดถึงในส่วนที่เขารู้สึกขัดใจนะครับ เดี๋ยวแอดสรุปให้ฟังแบบว่าสั้นๆ จบคลิปปิดคลิปกดทิ้งกด report ช่องแอดกิฟได้เลยนะฮะ <laughs> ก็ที่เขาไม่พอใจนะครับ คือทางด้าน Variety เนี่ยให้เหตุผลเอาไว้ว่าเขารู้สึกไม่พอใจกับท่อนของโรซาเลียนั่นเองนะครับ คือถ้าให้แอดพูดง่ายๆเนี่ยเขารู้สึกว่าเพลงมันไม่ได้ smooth อ่ะ มันไม่ได้ไปในแนวราบเดียวกันแบบเอิงเอยเอิงเอยไปเรื่อยอะไรประมาณนั้นนึกออกไหมฮะ คือเขามองว่าท่อนของโรซาเลียเนี่ยมันทำให้เสน่ห์ของเพลงเนี่ยมันหายไปด้วยการที่อยู่ๆก็กระชาก mood ไปมันเลยดูแบบไม่ smooth อ่ะ ซึ่งเขาก็ชมด้วยนะ เขาให้เหตุผลว่าแต่พอมันกลับมาเป็นท่อนที่ Lisa ร้องเนี่ยมันว้าวมันเหมือนกับเกิดใหม่เลยอะไรประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าคนทำงานศิลปะทำงานเพลงเนาะมันมีมานานแล้วครับไอการที่เล่นท่อนแบบดึง mood อารมณ์เปลี่ยนแล้วก็กลับมาเร็วกลับมาช้านะครับ เปลี่ยนทำนองเปลี่ยนอะไร ซึ่งเพลงสากลตั้งแต่ยุคเก่าๆเนี่ยบางทีมี3 mood 3โทนในเพลงเดียวกันนะฮะมันก็มีนะครับ แต่ว่าเนี่ยแหละ อย่างที่บอกว่าเหตุผลที่เขาให้ไว้ก็คือไม่พอใจท่อนของโรซาเลียนั่นเองนะครับ แล้วเขาก็ชม Lisa เอาไว้ยืดยาวว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยแอดมองว่าการที่เขามาจัดอันดับอย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องนะครับ มันค่อนข้างจะบั่นทอนคนทำเพลงเนาะ ซึ่งเขาตั้งใจทำออกมานะครับ ทั้งสองคนเนี่ยเขาตั้งใจทั้งคู่นะฮะ คือจะมาแบบไม่พอใจก็กระไรอยู่ใช่ไหม แล้วเขาก็ยังมีการดึงเอาเขาเรียกว่าบทของนักวิจารณ์ที่แบบงี่เง่าอ่ะออกมาพูดด้วยว่ารู้สึกว่า Lisa เนี่ยยังไม่เห็นหลุดจากแบ็คพิงค์เลย ซึ่งแอดฟัง New Woman แล้วเนี่ย แอดก็ไม่ได้รู้สึกคิดถึงแบ็คพิงค์อะเนาะ คือตัวตนของ Lisa มันแบบมันชัดมากทุกคนนึกออกไหม คือ character ของน้องแบบชัดมากๆอะแอดก็เลยไม่รู้สึกว่าแบบไม่ได้คิดถึงแบ็คพิงค์นะครับ ตอนฟัง New Woman แค่รู้สึกว่าโหมันใหม่จังเลย มันเป็นเนื้อเพลงที่แบบจรรโลงโลกเปลี่ยนโลกอะไรแบบนั้นซะมากกว่านะฮะ นี่แหละแอดก็เลยงงว่าแบบทำไมเขาจัดอันดับแบบนี้นะฮะ แต่แอดก็เข้าใจได้ว่าที่เขาต้องชูเป็นน้องเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเพลงของน้องไง น้องก็เลยแบบรับตรงนี้ไปอะเนาะทุกคนมีความเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมานะฮะ แอดก็อยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนเนี่ยคิดยังไงนะครับ ซึ่งส่วนตัวแอดคิดว่าแอดไม่พอใจกับ ผลเขาเรียกว่าผลอะไรของเขาอะผลสรุปปลายปีของเขาอะแอดรู้สึกไม่ค่อยพอใจนะครับ มันบั่นทอนคนทำเพลงนะส่วนตัวมองแบบนี้ครับ
แล้วก็ขอทิ้งท้ายหน่อยเดียวว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยแฟร์ถ้าเกิดว่าเขาเชือดออกมาแบบนี้นะคะ เพราะว่าท้ายที่สุดอย่างที่แอดโบยบอกเขา collab กัน แต่ว่าน้องเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพในเพลงนี้ แต่จะต้องมาปรับตกว่าอันนี้เป็นเพลงของน้องลิสแล้วมันไม่ได้ดั่งใจเนี่ย มันไม่ใช่เนาะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาต้องการเรียกกระแสปลายปีด้วยหรือเปล่านะคะ กับ list เพลงอะไรประมาณนี้นะ
และเพลงนี้ไม่ใช่ K-POP แอดกิฟ
เพลงนี้ไม่ใช่ K-pop มันผิดตั้งแต่ที่เขาพูดตั้งแต่แรกแล้วแหละ มันไม่ใช่ K-pop นะคะ แล้วก็ Everything Jingle Bell ที่เล่าไป ประกอบกันออกมากลายเป็นสรุปปลายปียอดแย่ของนิตยสารที่ว่านี้ไปซะแล้วนะคะทุกคน วันนี้ไปก่อนค่ะ 2 แอด บ๊ายบาย